ไอ้นี่ปากพ่อยไอ้นี่ปากเก่งมันบอกครูคะ SuPung มันจิ้มน้ำพริกเกลือครู ตอนนั้นที่คิดนะแบบ
อ๋อ
แล้วครูว่าไง
สวัสดีค่ะยินดีต้อน
เอ้า <laughs>
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuPungนะคะวันนี้ค่ะทุกคนจะมากับพี่เนยป๊อปปูล่าอีกแล้วเส้นเลยนะคะ
เส้นเดิม
วันนี้เราจะมากินไก่ ทอดเกาหลีกันซอสเกาหลีนะคะคือวันนี้
เกาหลีไก่เออ แล้วก็จิ้มกับชีส
ใช่วันนี้คือจะบอกว่าน่ากินมากๆใครไม่หิวตามเนี่ย
แสดงว่าอิ่ม
มันยังไงไม่รู้ จะแสดงว่าอิ่มนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมา ASMR ของแท้เลยค่ะ
ASMR
น่ากินน่ากินน่ะเหมือนที่ช่องอื่นเขาทำกันอะเริ่มไก่ตอนแรกเลยนะคะ
คือวันนี้จะมาเป็นคนเกาหลีนะคะเราก็ต้องพูดภาษาเกาหลีด้วยอ่ะอย่างเช่นคำแรก อ่ะอะไรอ่ะ
<laughs> ชินจ้ะ
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยเอาดี
คืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
บ้าดูซีรีส์
ที่เป็น
ดู
เกาหลีอะ
การ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นไงชินจัง
ชินจังไม่ใช่แล้วพี่ดูแต่พี่อ่านซับไง
อ่ะอย่างเช่น
อ๋อจริงเหรออ้าว
เออ โคตรแย่อะ
ของพี่รู้คำเดียวโอปป้า
โอปป้า
เออพี่คะ
แล้วถ้าเป็นโอโบะครับ
อะไรอย่างเงี้ย กบใส่ไม้เปล่า
อย่าไปสนใจนะไม่ใช่มาจริงๆเอ้ามันจะหั่นจะออกทำไมอะ
โอ้โห โอ้โห
มา
อืม เฮ้ยมันยังไม่เหนียวอ่ะ ไม่เป็นไร
เป็นอย่างเงี้ย กลิ่นไอความชีสมาอยู่
อืม
พี่มันจะหกไหมพี่
น่ามาก
หมายถึงน้ำลายผมมันจะหกไหมเนี่ย
กับตัน
อืม อร่อยมาก
ได้เฮ้ย ไม่ได้อันนั้นนะอร่อยที่สุดตั้งแต่ทำ
เละกินมาใช่ไหม
อร่อยอร่อยจริง
อืม
ปกติเป็นคนชอบแฮนด์แหละพี่เนยจะคำว่าแฮนด์ไหม
อืมเพื่อให้เหมือนกัน
อ้าวที่อย่างนี้ไม่เล่น
ไม่ใช่เป็นพี่อ่ะพี่จะกินแบบเข้าปากแล้วลูดออกมาคำเดียว
หรอ
ร้อน
เราเนี่ย อืม
เข้าป่าลุดออกมาคำเดียวเป็นคนเห็นหรือไง ได้จริง
มันกรอบด้วยไก่อ่ะ
ตอนเนี้ยผมว่าไม่ได้ยั่วแค่คนดูละ ยั่วกับตันด้วยเนี่ย
น้องตันชอบกินไก่แต่โบลิ่งอะไม่ชอบกินค่ะ ตอนที่ฉันเคยเป็นเด็กอะตอนนี้ฉันก็ยังเป็นเด็กแต่ว่าเด็กก่อนที่ฉันจะมาเป็นเด็กตอนเนี้ย
อืม เข้าใจ
ฉันเคยเป็นเด็กที่โกหก
อืมจริงเหรอ
เด็กเป็นเรื่องปัญหาเป็นตัว
อุ้ย
แล้วเราเขาสนใจ จริงทุกคนแต่ก่อนนะคะความอบอุ่นมากไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่รักนะแต่คือ
แต่มันยังไม่พอสำหรับเราอืม
คือพ่อแม่เขาก็แบบเอาจริงเลี้ยงดีมากทั้งที่จนขนาดนั้นนะแต่ก่อนคือจนจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าแบบยังไงอะแม่ไม่ค่อยอยู่แต่เราอยู่กับพี่แชมป์อย่างเงี้ยพี่แชมป์เป็นคนที่ไม่เคย
อืม
ไม่เคยแบบ
โอ้น้อง
เชียร์กินอะไรบ้างหรือเปล่าน้องน้องน้องสาวน้องอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ส่วนมากก็แบบไม่ใช่มีตังค์เท่าไหร่ก็เอาไปอ่ะเอาไปเอาไป
อ๋อพี่แชมป์เอาตังค์เชียร์ไปเอาไปเล่นเกม
ไม่ให้กินอะไรเลย
<laughs> โอ้โหทั้งวันน่ะเหรอ
เอ้ย ก็ให้ไปกินได้อยู่แบบว่าพี่แชมป์สั่งอะไรมาฉันก็ไปกินด้วยแต่แบบว่า
ไม่พอ
เออ
อ่าอ่า
อุ้ยอันนี้ฉันพูดจริงๆนะ เดี๋ยวแต่ก่อนอยู่ร้านเกมใช่ปะแล้วทีเนี้ยทุกคนคิดสภาพมันจะเป็นโต๊ะคอมอะติดติดเรียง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 กันอะแล้วทีนี้ใช่ปะใต้โต๊ะอะมันจะมีเศษขนมหล่นอยู่เพราะว่าคนชอบซื้อมาแล้วก็แบบกินหกอะไรอย่างงี้ใช่ปะไอ้ฉันต้องไป
<laughs>
เอาขนมที่เป็นเศษใต้โต๊ะของคนเหลือๆเขามาเก็บกินอะ
อุ้ย
แต่อันเนี้ยใช่ไม่ใช่ว่าจนต้องทำขนาดนั้นนะแต่ฉัน
แต่เป็นเด็กความเป็นเด็กอ่ะอ่า <laughs>
ชอบอร่อยด้วย <laughs> อร่อยด้วย
มันท้าทายแบบว่าเอ้ยโต๊ะไหนจะมี
อร่อยจริง จริงว่าร้านเกมนั้นอ่ะมีหลานของอาแปะอาแปะก็คือเจ้าของร้านเกมหลานของอาแปะก็เหมือนแบบมียศถาบรรดาศักดิ์คือเล่นเกมฟรีกินขนมฟรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเชียร์ดันเป็นรุ่นพี่ปีเดียวนี่แหละของไอ้น้องคนนั้นอ่ะ
อืม อืม
และทีนี้ก็เลยบอกมันว่าถ้าอยากเล่นกับพี่อ่ะไปเอามาม่ามาให้กินก่อน <laughs>
<laughs>
จะเอากี่ห่ออีกกี่ห่อหนูกลัวอาแปะเขาว่าถ้าจะกลัวอาแปะว่าก็ไม่ต้องมาเล่นกับพี่อะไรเงี้ย
เอออืม
โอ้โหได้กินขนมฟรีเลยกินฟรีกินอยู่ฟรีแต่ก็ไม่แคล้วพี่แชมป์แย่งไปกินอยู่ดี
<laughs>
ทีนี้จนอาแปะเขาเหมือนเขาแบบเขาเริ่มรู้อะไรเงี้ยก็เลยบอกน้องเขาว่าแบบต้องเอาไปให้มันกินนะทีหลังเก็บตังค์มันนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบไม่เอาแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้หิวอะไรขนาดนั้นก็แค่อยากกินอยากอะไรเหมือนคนอื่นเขาบ้างใช่ไหม
อืม
ทีนี้ก็เลยน้องอันเนี้ยเริ่มแบบไม่ค่อยอยากเล่นด้วยละเพราะว่าอยู่ไปวันๆก็โดนแต่ไถขนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออ
แล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าน้องเขาน่ะชอบเรื่องผี
อย่าบอกนะว่าแต่งเรื่องผีเพื่อจะได้กินขนม
ใช่แต่งเรื่องผีแล้วต้องลงทุนขนาดนั้น
<laughs> อ่า
คือมันเป็นเกมอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนหน้าโคตรน่ากลัวมันเป็นผู้เฒ่าแบบเป็นตาเท่าๆคนหนึ่งอ่ะแล้วก็แบบใส่ผมยาวๆเหมือนฤาษีอ่ะแล้วก็แบบจ้องมองเนี่ยแล้วฉันก็มองไปมาเริ่มคิดออกแล้วว่าเอ๊ะมันมีคอมอยู่เครื่องหนึ่งที่มันพังอยู่แถวหน้าสุด
อืม
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันดูคล้องจองกันมีภาพที่น่ากลัวกับคอมที่พังๆอยู่อ่ะ
อืม
ก็เลยเรียกนัดประชุมแก๊งอนุบาล
<laughs> ใช่เหรอ
ให้แบบเพราะว่าอาแปะมีหลานอยู่สองคนมีพี่สาวกับน้องสาวที่เป็นหลานอาแปะใช่ไหมแล้วก็แบบมานั่งฟังอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เป็นลูกของแม่ค้าหน้าร้านเกมก็มานั่งฟังกันฉันก็บอกว่า
อืม
เนี่ยเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะหนูนอนค้างอยู่ที่นี่อยู่ที่ร้านเกมสภาพจะไปนอนค้างนั่นแหละก็หนูนอนค้างอยู่ที่นี่แต่หนูเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยมันแบบมันมีผีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็พากันกลัวแล้วฉันก็เล่าเองก็กลัวเองไปนิดนึงแล้วแบบว่าพี่เห็นตรงนั้นไหมที่มันจะเป็นป้ายโปสเตอร์ตาเฒ่าอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> เหรอ
คนเนี้ยปู่หนูเอง
ฮะ
คนเนี้ยปู่หนูเองเขาตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> แต่มันเป็นโปสเตอร์เกม
<laughs> จริงเหรอ
เป็นโปสเตอร์เกมแล้วก็คนเนี้ยปู่หนูเองตายไปแล้วเมื่อคืนเขามาเข้าฝันหนู
อืม
เขาบอกว่าอีกไม่นานอะร้านเกมเนี้ยจะแบบจะ
จะเจ๊ง
ไฟไหม้จะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวมันไม่เชื่อมันกลัวกลัวพวกเขาจะคิดว่าแบบพูดพล่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยว่าแต่หนูว่ามีอย่างหนึ่งที่แบบจะแบบสื่อวิญญาณกับมันได้ก็คือใส่หูฟังอะใส่หูฟังแล้วก็เนี่ยพวกพี่ได้ยินเสียงไหม
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบก็ผัดผัดผัดกันใส่พี่เขาบอกว่าไม่ได้ยินแต่ว่าเอเชียก็แบบมองมองไปที่น้องคนนั้นอะ
เออ อืม
แล้วเหมือนมันรู้งานมันรู้ว่านี่ไงหนูได้ยินแว่วๆแล้วคือแบบนั่นแหละทีนี้ก็อุปทานหมู่กันไปจนเชียร์ก็กลับมามีหน้ามีตาในสังคม
อ๋อเหรอ
อืมแล้วก็ได้
อืม
ในสังคมแก๊งแล้วใช่เหรอ
กินฟรี เออ <laughs> นั่นแหละ
เฮ้ยน้องเชียร์ตอนเด็กๆเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ตอนเด็กๆอ่ะตอนนั้นเด็กมากอันนี้แม่เล่าให้ฟังอยู่ยโสใช่ไหมแล้วก็มีแม่มีพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พี่อะร้องไห้เป็นเด็กอ่ะร้องไห้ร้องแบบทั้งวันร้องแบบร้องอ่ะ
อืม อืม อายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะประมาณ4-5 เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ปกติ5-6 เดือน
ใช่เป็นปกติพี่ร้องไห้แล้วตาเหลือกตาเหลือกเลยแล้วแบบกินนมไปก็แบบมองค้อนไปใครมองก็ใครแบบมาเล่นด้วยก็มองค้อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ากลัว
เออแล้วทีนี้คนในหมู่บ้านอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยผีปอบเข้านะอะไรเงี้ยปอบเข้าต้องทำพิธี
ปอบเข้า
ใช่ปอบเข้าเด็กต้องทำพิธีไล่ผี
อืม
แล้วก็มาทำพิธีกันใหญ่โตมันจะมีวันหนึ่งที่ต้องให้คนทั้งหมู่บ้านอ่ะเขาไปอยู่ที่ป่าช้า
อืม
ทั้งวันเลยไปนอนที่ป่าช้าด้วยอะไรอย่างนี้
อืม อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ให้คนแก่เขาอยู่บ้านเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเรื่องของป.3 ทุกคนจะบอกว่าทั้งชีวิตเชียร์เป็นคนที่แต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตมันจะเกิดขึ้นแบบว่าเหมือนทำอะไรไม่ค่อยคิดหรืออาจจะคิดแล้วแต่มันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ ก็คือ วันนั้นมีครูคนหนึ่งอ่ะเขาฝากให้เชียร์ไปเอาข้าวให้หน่อยจากโรงอาหารครูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องเชียร์ก็ไปแต่ว่านักเรียนอาจจะกินข้าวก่อนครูน้องเชียร์ก็เลยมีฝรั่งอยู่ในมือหนึ่งอัน
อืม อืมอืม
แล้วก็เดินไปแล้วก็จะเอาถาดข้าวให้ครูประเด็นคือฝรั่งอันนั้นอะรสชาติค่อนข้างจืดแล้วมันอันใหญ่อะไอ้ฉันก็แบบไม่อยากทิ้งเสียดายเดี๋ยวแบบจะกินไปมันก็จืดอะไรเงี้ยก็เลยไปจิ้มน้ำพริกเกลือครูอะ
อืม
ไปจิ้มน้ำพริกเกลือครู
อ่า
คือเขาขอโทษแต่ว่าหนู
อืมแล้วครูก็ด่าเหรอ
เรา ไม่ แล้วเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยพี่เนย
เหรอ
ก็ไปจิ้มน้ำพริกเกลือครูใช่ไหมก็กินแล้วแบบเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งอะอยู่ในแก๊งเลยเป็นแก๊งแบบสนิทสนิทกันเลยอะมันบอกว่าไอ้เชียงไปทำอย่างนั้นได้ไงอะมึงบาปนั่นอะไอ้ก็แบบเอ้ยเชียแบบกูเอ้ากูบาปเหรอกูจิ้มน้ำพริกเกลือ
อืม อืม
<laughs> มันก็บอกว่านี่มันของครูมึงไปกินกับของครูอะมึงเคยเห็นไหมเขาไม่ให้กินต่อของพระเพราะอย่างนี้แหละอะไรกูแบบ
เดี๋ยวอันนี้ครู
เออ
ครูไม่ใช่พระนะ
ไม่มันจะเปรียบเสมือนแบบว่าอย่า
ผู้มีพระคุณอ่า
เออมันอย่าไปกินอะไรเงี้ยสักพักมีครูคนหนึ่งเดินมาแล้วเป็นครูค่อนข้างที่จะครูประวัติศาสตร์อ่ะ
อ่า
เขาจะค่อนข้างที่จะแบบอันนั้นหน่อยเออเขาเดินมาไอ้นี่ปากพ่อยไอ้นี่ปากเก่งมันบอกครูคะ
เข่งขรึม
SuPung มันจิ้มน้ำพริกเกลือครูอะ
<laughs>
เราที่นี้เว้ยแล้วเชียร์ก็ยิ้มให้ครูแบบ <laughs> ยิ้ม
ยิ้มยังไง
ยิ้มแบบ
อ๋อ
แล้วครูว่า
รับกรรมเหรอแบบว่ายอมรับเหรอ
ไม่ได้ยอมรับแล้วเชียร์รู้สึกแบบ
ยอมจำนน
มันเป็นคนเป็นเรื่องที่น่าเอ็นดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนั้นที่คิดนะแบบ
อ๋อ
แล้วครูว่า
โอ้ครูเข้มใส่เลยครูแบบถ้าเกิดเอาข้าวให้ครูเสร็จไปเจอครูที่ห้องส่วนตัวด้วยนะอะไรเงี้ย
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วก็บอกว่าแล้วหนูไปเจอทำไมคะเขาบอกว่าเธอรู้ไหมการทำอย่างเงี้ยจำไม่ค่อยได้นะแต่เขาด่าคือ ฝรั่งยังเคี้ยวไม่หมดปากอะไร <laughs> ทำหน้าสำนึกแบบ เงี้ยรู้สึกผิดมากแล้วทีนี้ครูเขาบอกว่าไอ้ลืมอ่ะเอาจริงเขาพูดประมาณว่าแบบเชื่อ
มันไม่ดี
มันไม่ดี
อย่าไปทำ
แบบว่าเหมือนเธอจะให้ครูมากินของเหลือจากเธออย่างนี้เธอชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบก็เริ่มนึกขึ้นได้แล้วก็แบบขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ย พอครูเดินผ่านไปมึงจะไปบอกครูทำไม
ด่าเพื่อนนะ
ด่าเพื่อนแล้วแบบมึงกูขอโทษกูไม่คิดว่าครูเขาจะด่ามึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพื่อนก็ไม่รู้ว่าครูเขาจะนี่
ใช่ หลังจากนั้นไม่กินฝรั่งอีกเลย โอ้โหเอาจริงมันก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรหรอกเนาะปะ
ก็ใช่ แต่ก็เด็กอ่ะมันจะอะไรอ่ะลองแบบกินคำใหญ่ๆให้ที่สุดไหม
ใส่กระดูกอ่ะ
ทุกคนคะเพื่อการกินที่อร่อยที่สุดนะคะเดี๋ยวละ
พี่ยับพี่ยับ มันไม่มีขาไฟพี่ไฟมันไม่ถึง
แหมพอเห็นของอร่อยมาก็ลงมากินด้วย ทีคราวที่แล้วกินกุ้งสดไม่เห็นจะช่วยมากินเลย
นี่กินได้เลยไหม
กินได้เลย
กินได้เลย
จะแข่งอยู่นะพี่
อ่าปล่อยให้มันกินไปก่อน
ช่วยกินนะ
อะไรอ่ะ
พี่ไม่จุ่มเลยเหรอ
ชิมที่ชิมที่
อุ้ย
ตัวมาทำลายบรรยากาศ มานี่เอาชีสไหม
นี่นี่นะคะล่าสุดพี่แชมป์โกนหนวดแล้วนะคะใครที่แบบไม่ได้เห็นพี่แชมป์ไม่มีหนวดนาน
อืม ร้อน ร้อน อืม ยอมใจ ร้อนนะนะ
เลยพี่เลย
เพื่อการกินที่มีอรรถรสขึ้นนะคะเราจะมาแข่งกินกันว่าใครกินหมดเร็วกว่าดีกว่าพี่เนย
ใคร ไม่กินคำหนึ่งแบบได้ ใครเหนือเหลือเนื้อเยอะกว่ากันคนนั้นแพ้
กินคำเดียวไม่หมดให้หมด
เออนี่ไง
ใครเหลือเยอะเหลือเยอะกว่ากัน
ใช่
โอเคเอาตาช่างมาจ้างมาตรงนี้มา
พร้อมไหมครับ3 ถือครับถือจุ่มครับ
เอาเปลี่ยนใหม่ก่อนเอาเล็กๆก่อน
เฮ้ยขี้โกงเอาพี่เอาไปเลยขี้มือมันติดขี้มือไปเลยไปเลยไปเลย
อ่า
3 2 1เริ่ม ความเย็นนะครับห้ามเอาปาก ห้ามเอาปากออกจากไก่ครับห้ามปากจากไก่ห้ามปากจากไก่ครับน้องเชียร์ เห็นนะเห็นว่าดึงออกนะห้ามปากจากไก่
อืม
ห้ามปากจากไก่ครับต้องลูดเอา
อืม
อ้าว พี่เนยหมุนเลยน้ำลายจะยืด โอ้โหพี่เนยเหลือน้อยกว่าแล้วเชียร์เหลือเยอะ
มาเอามาชั่งกิโลกันเลย ใครมันได้ เหนื่อยเยอะคือกัน
เอาเหมือนตอนนั้นอีกแล้วเหรอ
เนอะคายออกมาชั่งกิโล มาชนะพี่นายชนะละ
น้องเชียร์แพ้ เทียบครับให้กล้องดูครับให้กล้องดู ไม่ได้ยินพี่เนย
ของอะไรนะของพี่เนยน้อยกว่า
พี่เนยเยอะกว่า น้องเชียร์น้อยกว่า
ไอเชียร์เอาพริกใส่ให้พี่ได้เลย
ก็คือว่า โอเคครับน้องเชียร์น้อยกว่าใช่ไหมพี่เนย น้องเชียร์น้อยกว่าพี่เนยเยอะกว่าเพราะพี่เนยเหลือหนังเยอะกว่า บทลงโทษของพี่เนยนะครับก็ต้องกินพริกป่นนะครับผมเน้นๆครับพริกป่นอยู่ไหนน้องเชียร์
อะไรปะตามเหตุการณ์ไม่ทันตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เน้นเลยเหรอ
พี่เนยโดนกินเหรอ
พี่เนยโดนกินพริกป่น
ใช่เพราะว่าพี่เนยอ่ะกินหนังเยอะกว่า
น้องเชียร์ผู้ชนะนะครับก็จะมีกรรมสิทธิ์ในการโรยพริกป่นนะครับจะโรยเยอะโรย
เขาเลยกันเลย
ก็สามารถโรยได้เลยนะครับวิธีการโรยน้องเชียร์เดี๋ยวมันจะหกน้องเชียร์โรยน้องเชียร์เทใส่ฝาก่อน
พี่
ไม่ต้องอันเนี้ยคือไม่หก
พี่กินเผ็ดไม่ได้
ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้คนเราขนาดหมามันยังไม่มีขามันยังกินเผ็ดได้เลย
เดี๋ยวเลย
เกี่ยวอะไร
ไม่มีใครตายเพราะเผ็ดกินเผ็ด
มี
ใครตายเพราะกินพริกป่นเผ็ด
มี
เอาจริงไหมเอาจริงไหมเนี่ย
จริงเอาเชียร์ชิมก่อนว่ามัน
มันเผ็ดขนาดไหน
เดี๋ยวกินประมาณนี้
มันน้อยมันไม่รู้สึกถึงความ
อุ้ยถ้าทิ่มตามาตาบอดอ่ะพี่เดย
เป็นไง เข้าใจยังแล้วใช่ไหม
ไม่เคยเห็นรายการกินข้าวอะไรโสโครกขนาดนี้เขาบอกว่าพริกก่อน พริกป่นนะมันตอนคั่วมันคั่วกับเกลือมันเลยเค็มมันจะไม่เผ็ด
เหรอ
พี่เข้าตา
ไม่ใส่จานล่างไหมน้องเชียร์ใส่จานข้างล่างตรงหัวเข่าอ่ะ
ใส่จานพี่ก็ได้
มันจะเข้ามาได้
ไม่เป็นไร เน้นๆนะคะเน้น
ไหนช่วยใส่กล้องหน่อยครับ
ๆนี่นะคะ
บ้าไปแล้ว
พี่เนยชอบ กินเผ็ดๆเริ่มเลยพี่เนยเร็วๆคนดูเขากำลังถ้าเกิดพี่เนยกินได้นะคะฝากทุกคนกดไลค์ให้พี่เนยคนละ1ไลค์ค่ะพี่เนยถึงจะกินได้ ใช่
1 2 3ต้องหมดนะพี่
ก็เหี้ยแล้ว แดกเองละ
ใจเย็น อ้าว
ผมว่ามันก็ไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่หรอกมั้ง รสชาติมันก็ดูแบบแค่สีอะแดงๆอะ
ขอเป็นซาวแบบขึ้นสวรรค์อะฮู ฮู อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมอะ อร่อยเลยเหรอ
อืมกันมา
ฮะ นี่นะคะ
นะชน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เชียร์กับพี่เนยด้วย เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับกด <laughs> ค่ะแล้วอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เลย TikTok นะคะ ฝากไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
อ่ะ เผ็ด เผ็ดไหม
อร่อยนะ พอแล้ว